คำที่ประสมสระอะ อ่านเป็นคำ รักกัน กักขัง บังคับ รับฟัง ขัดมัน ผัดผัก กัดกัน นั่งพัก ปักหลัก ทั้งนั้น อ่านประโยค ย่านั่งพัก เรารักกัน แม่ผัดผัก สุนัขกัดกัน